กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีมีน ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับเดือนมีนาคม พ.ศ. 2567 ค่ะ เรามาเริ่มรับชมรายการของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันเลยนะคะ โอมอัคคีพาหูบุผังสการะวันทนังครูบาจาริยังจริยเทวามุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหังสาธุสาธุสาธุ เป็นศิษย์มีครูนะคะดังนั้นเวลาที่นำวิชาของครูบาอาจารย์มาใช้จะต้องคอยระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ค่ะวันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจนะคะได้นำไพ่พรหมญาณของท่านอาจารย์พรหมญาณรัตนญาณพิโมกนะคะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันขออนุญาตเปิดไพ่ครึ่งหนึ่งนะคะและเลือกไพ่แทนตัวชาวลัคนาราศีมีนค่ะ โอ้โหพลังงานมาเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชม จับปุ๊บก็สัมผัสถึงพลังงานนะคะผ่านมือสู่ไพ่ในทันทีนะคะ ไพ่พรหมญาณเนี่ยเขามีความแม่นยำและชัดเจนเนี่ยมากที่สุดเลยนะคะท่านผู้ชมนะโอ้โห เดี๋ยวอาจารย์บีซีคลายใจนะคะ พยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านผู้ชมและทุกๆคนทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ เพื่อนๆคะตั้งจิตดีๆนะ แล้วก็ให้ระลึกเสมอว่าเหมือนกับมาดูดวงกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจเนี่ยที่บ้านเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะโอ้โหใบแรกสวยงามมากเลยชาวลัคนาราศีมีนได้ไพ่ พญาสุครีพดีมากเลยนะคะไพ่พญาสุครีพเนี่ยดีมากๆนะ วันนี้แม่หมอก็ มีพลังงานมาเต็มที่เลยมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆนะคะมารับชมกันพร้อมๆกันค่ะ สำหรับไพ่ใบแรกนะคะได้พญาสุครีพท่านผู้ชมไพ่บอกเลยนะว่าชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยในช่วงเดือนมีนาคมนี้ตัวคุณเองนะคะดำเนินการสิ่งใด ลงมือทำสรรสร้างสิ่งใด มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะสิ่งนั้นเนี่ยมาจาก พลังงานในตัวของคุณเองคุณมีความรับผิดชอบสูงคุณมีความมุ่งมั่นตั้งจิตตั้งใจในการบริหารสรรสร้างดำเนินการดำเนินงานในทุกๆสิ่งทุกๆเรื่องราวที่ตัวชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยกำลังสรรสร้างและลงมือทำอยู่ มีระเบียบมีวินัยมีความตั้งจิตตั้งใจมีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายที่ชัดเจนเห็นไหมคะเวลาเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเรามักจะนำเป้าหมายนั้นนะคะมาคอยผลักดันตัวเราเองให้ก้าวไปข้างหน้าให้เคลื่อนไปข้างหน้านะคะ อยู่อย่างต่อเนื่องลงมือทำสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยทำด้วยหัวใจรักทำด้วยความรักท่านผู้ชมนะเห็นไหมโอ้โหเรามีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะไพ่พญาสุครีพบอกเลยว่าต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะว่าตัวคุณเองมีการสรรสร้างลงมือทำอย่างต่อเนื่องโอ้โหดีเลิศมากๆท่านผู้ชมนะต่อมาค่ะมารับชมกันต่อว่าไพ่อันศักดิ์สิทธิ์บอกอะไรอีกนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่โมรานะคะคือความลังเลและสงสัย ไพ่บอกมาว่านะคะทักมาว่านะคะไม่ให้คุณเนี่ยลังเลไม่ให้คุณสงสัยให้คุณมีความมั่นใจ นะคะไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งการเงินนั่นเองดังนั้นเนี่ยมั่นจิตมั่นใจในความมั่งคั่งร่ำรวยของตัวคุณนะคะมั่นใจไว้อย่างสม่ำเสมอไว้อย่างตลอดเวลาเลยว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความมั่งคั่งความร่ำรวยในด้านของความสุขร่ำรวยความสุขร่ำรวยความเบิกบานใจร่ำรวยความอิ่มเอมใจเวลาตัวเราเองนี่นะคะท่านผู้ชมมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจมีความสุขความมั่งคั่งความร่ำรวยเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาหาเราเงินทองเนี่ยเขาวิ่งเข้ามาหาเราท่านผู้ชมนะคะทำจิตใจให้มีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจทำให้จิตใจเรามีความสุขไว้อย่างสม่ำเสมอนะคะมีหลายๆท่านเลยเอ๊ะอาจารย์เบแล้วเงินเนี่ยมันจะเข้ามายังไงนะคะนะท่านผู้ชมคะเวลาที่เรามีความสุขเวลาที่เรามีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจเนี่ยตัวเราเองสมองของเราเนี่ยจะปลอดโปร่งเราคิดออกค่ะว่าเราเนี่ยสามารถสร้างเงินสร้างทองเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นกอบเป็นกำเนี่ยได้อย่างไรนะคะอย่างเช่น เวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยเราจะรู้สึกเบาสบายกายสบายตัวสบายใจเนี่ยมากๆเลยทีเดียวและเราก็มีไอเดียปิ๊งแวบขึ้นมาในช่วงนั้นค่ะว่าเอ๊ะทำอย่างไรนะให้มีเงินเนี่ยเกิดขึ้นบริหารเงินอย่างไรให้มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยบริหารเงินอย่างไรให้มีเงินทองเนี่ยเป็นกอบเป็นกำอยู่ตลอดเวลานะคะ ทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะมองเห็นช่องทางโอกาสในการสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่เรามีองค์ความรู้ในเรื่องนั้นๆนะคะให้เขาเกิดขึ้นเป็นเงินเป็นทองเนี่ยขึ้นมาได้นะคะท่านผู้ชมนะ ลองทำดูนะคะชาวลัคนาราศีมีนลองนำตัวเองไปอยู่ในมุมสงบอยู่ในที่นิ่งๆอยู่ในที่เงียบๆหรืออาจจะนำตัวเองไปอยู่ในห้องพระนำตัวเองไปอยู่ในโบสถ์นะคะนั่งนิ่งๆนั่งเงียบๆดูแล้วลองนึกดูซิว่าตัวคุณเองเนี่ยมีองค์ความรู้อะไรมีสิ่งใดในตัวของคุณเองที่ดึงออกมาดึงศักยภาพของคุณออกมาและสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนะคะและทำให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเขากลับกลายเป็นเงินเป็นทองเนี่ยขึ้นมาได้นะท่านผู้ชมลองคิดดูนะคะท่านผู้ชมนะแต่ละบุคคลเนี่ยก็คิดออกมาไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมคะแล้วแต่ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยมีองค์ความรู้อะไรมีความสามารถด้านใดหากยังไม่มีนำตัวเองเข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะคะทั้งจากครอบครัวจากคุณแม่จากผู้หลักผู้ใหญ่จากโค้ชครูบาอาจารย์นะคะลองดึงเขาออกมาและสร้างสิ่งเหล่านั้นนะคะให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้เป็นเงินนะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะ องค์เทพพระพุทธนะคะโอ้โหดูสิไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีมีนนะเนี่ยเขาบอกว่าตัวคุณเองมีความเข้าจิตเข้าใจกับคุณแม่มีความเข้าจิตเข้าใจกับเครือญาติพี่น้องเพื่อนสนิทมิตรสหาย การปฏิสัมพันธ์เป็น positive thinking การพูดคุยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะมีความเข้าจิตเข้าใจกันอย่างดีเยี่ยมมากๆเลยทีเดียวหากว่าในช่วงเดือนมีนาคมนี้ รู้สึกลังเลรู้สึกสงสัย ความลังเลความสงสัย ให้ตัดออกไปค่ะให้โฟกัสไปในด้านของสิ่งที่เป็นพลังงานบวกสิ่งที่เป็นเรื่องราวดีๆเท่านั้นนะคะนะท่านผู้ชมเรื่องที่สงสัยเรื่องที่รู้สึกมาบั่นทอนจิตใจเรื่องที่มาเบรกมาบล็อกชีวิตของเราให้ตัดออกไปค่ะท่านผู้ชมตัดออกไปจากชีวิตของเราเลยนะคะต่อมานะ ใบนี้ดีมากนะคะองค์พระพิฆเนศปางราชาโชคเป็นจังหวะดีเป็นโอกาสดีแล้วสำหรับชาวลัคนาราศีมีนการเงินการทองดีรถมอกหยิบจับสิ่งใดแล้วเป็นเงินเป็นทองมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนค่ะจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการทั่วทุกองค์กรได้รับการผลักดันได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากบุคคลต่างๆในวงสังคม นะไพ่ถึงบอกไงว่าช่วงนี้คุณมีไอเดียดีๆมีไอเดียเลิศเลิศไอเดียใดๆก็ตามไอเดียบรรเจิดไอเดียพันล้านเนี่ยให้ดึงเนี่ยเขาออกมานะให้เขาดึงเขาออกมาไม่ว่าคุณจะรักสิ่งใดต้องการสรรสร้างสิ่งใดดึงเขาออกมาค่ะและสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม นะและแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ไปยังบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ค่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จมีเกณฑ์การดำเนินการตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z หากตัวคุณเองนะคะต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมจากโค้ชคุรุครูบาอาจารย์นำตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับคุรุกับโค้ชครูบาอาจารย์นะคะท่านผู้ชมนะและเร่งรีบสรรสร้างลงมือทำในสิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยมีความสนอกสนใจนะคะนะสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เขาเกิดขึ้นและทำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับท่านที่ถามอาจารย์เบมาว่าเอ๊ะ เงินจะมายังไงเงินมาทางไหนมาจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีครบเลยอยู่ในตัวคุณ ดึงเขาออกมาค่ะท่านผู้ชมนะคะดึงเขาออกมา ต่อมาค่ะนะโอ้โห ใบนี้คือ องค์กุมารทองเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีมีนอีกแล้ว นะคะตัวคุณเองอยู่ในจังหวะดีอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยในเดือนมีนาคมนี้ ไม่ว่าคุณจะมีความสลับซับซ้อนใดๆก็ตามในชีวิตตัวคุณเองสามารถกระโดดข้ามผ่านเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยดีสามารถกระโดดข้ามผ่านความท้าทายในชีวิตของคุณเนี่ยไปได้อย่างดีเยี่ยมมีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจากโค้ชคุรุครูบาอาจารย์โอ้โหดีมากนะต่อมาแค่โอ้โหองค์เทพพระเสาร์นะคะความรักดีความรักเลิศนะคะสำหรับท่านใดที่แต่งงานแล้วมีสามีแล้วมีภรรยาแล้วมีคนพิเศษแล้วไพ่บอกเลยว่าสามีและภรรยาของคุณเนี่ย มีความจริงจังจริงใจมีความรักมีความโรแมนติกมีความเข้าจิตเข้าใจในตัวคุณเป็นอย่างมากสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้แต่งงานกันเป็นแฟนกันมานานแล้วเกณฑ์การแต่งงานกันสูงมีความชัดเจนกันเยอะนะคะนะดังนั้นในเดือนมีนาคมนี้นะคะสำหรับดวงความรักของทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆคู่บนโลกใบนี้นะคะแบ่งปันความเข้าใจแบ่งปันความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแบ่งปันความรักกันอยู่อย่างสม่ำเสมอในบอกรักกันในทุกๆวันนะคะเห็นไหมองค์เทพพระเสาร์เนี่ยทำอะไรจริงจังนะคะรักจริงเกลียดแรงด้วยสิคะท่านผู้ชมดังนั้นนะคะทำโชว์ความรัก action ออกมาบอกรักกันในทุกๆวันนะคะชาวลัคนาราศีมีนต่อมาค่ะ องค์เท้าทัตตรสนะคะสุขภาพพลานามัยของชาวลัคนาราศีมีนช่วงนี้มีโอกาสปวดศีรษะก้มก็เวียนศีรษะเงยก็เวียนศีรษะนะคะมีโอกาสปวดหัวปวดไมเกรนได้ดังนั้นนะคะฝึกการเจริญสตินั่งสมาธิค่ะหากฝึกการเจริญสติไม่เป็นนั่งสมาธิไม่เป็นปัจจุบันนี้ง่ายมากค่ะท่านผู้ชมเข้าไปทางช่องทาง YouTube นะคะแล้วคุณ search ไปเลยค่ะนะเช่นรายการของครูฟ้าพลังงานดึงดูดอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะโครุ้งนะคะโค้ชพอลล่า นะคะอาจารย์จูรี่อาจารย์ยานแม่ปรินแก้ววัชระพลแห่งรายการรวยเฮงเก่งดีคุณเข้าไปเลยในรายการเหล่านี้นะคะ นะเขามีสอนวิชาฝึกการเจริญสติวิชาการนั่งสมาธินะคะหรือคุณอาจจะเข้าไปในรายการของอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะเกี่ยวกับในด้านของหินบำบัดคุณเข้าไปรับชมรายการดีๆเหล่านี้นะจะช่วยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายเบาสบายใจไม่วิงเวียนศีรษะหรือปวดศีรษะอยู่ก็สามารถผ่อนคลายได้นะคะบางคนถามอาจารย์บีว่าเอ๊ะแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นตอนนี้จะทำอย่างไรก่อนอื่นเลยนะคุณเวลาคุณมีปัญหามีความเคร่งเครียดมีความวิตกกังวลใจก่อนอื่นเลยคุณกลับมาอยู่กับเนื้อ กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก่อนกลับมาอยู่กับจิตกับใจก่อนนะคะนั่งนิ่งๆลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้หายใจเข้าไปในลึกๆนะคะนับ1ถึง8ในใจแล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆโดยนับ1ถึง8ในใจด้วยผ่อนลมหายใจทำแบบนี้สัก10ชุด15ชุด20ชุดนะคะจะทำให้คุณรู้สึกเบาสบายใจและดีขึ้นท่านผู้ชมชาวลัคนาราศีมีนทุกคนมีปัญหาค่ะแต่ว่าเวลาที่เราจะทำให้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ยเขาคลี่คลายได้เราต้องหยุดก่อนกลับมาอยู่กับจิตกับใจกลับมาอยู่กับลมหายใจของเราก่อนนะกลับมาเริ่มต้นที่ตัวเราเองก่อนท่านผู้ชมนะคะต่อมาค่ะ เมฆรากระดามาสูนนะคะก็บอกว่าบ้านหลังนี้อยู่แล้วเฮงบ้านหลังนี้อยู่แล้วรวยนะคะ ดูแลฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยของคุณให้ดีบริหารจัดการบ้านช่องห้องหอของคุณให้ดี สิ่งใดที่รกเก็บใส่ลังเก็บใส่กล่องอย่าสะสมเอาไว้นะคะมันกีดขวางการเดินทางของการเงินนะจำหน่ายใจแจกได้จำหน่ายใจแจกไปเลยค่ะอย่าเก็บเอาไว้นะคะท่านผู้ชมกีดขวางการเดินทางของการเงินค่ะแทนที่เงินจะเข้าบ้านก็เข้าไม่ได้นะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยอันนี้เป็นความเชื่อทางหลักฮวงจุ้ยนะหิ้งพระหิ้งเจ้าเนี่ยคอยปัดฝุ่นออกให้หมดเลยนะคะนะองค์พระองค์เจ้าทำความสะอาดเลยอย่าไปรอจนถึงช่วงวันสงกรานต์นะคะท่านผู้ชมมันเปลี่ยนน้ำท่าให้กับท่านนะคะนะให้ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื่นความร่มเย็นเกิดขึ้นกับที่อยู่อาศัยของเรารวมทั้ง สถานประกอบการของเราสำหรับท่านที่มีสถานประกอบการนะคะท่านผู้ชมต่อมาค่ะ องค์เทพพระขันธ องค์เทพพระขันธกุมารแม่ลิ้นพันกันท่านผู้ชมคะวันนี้ได้ไพ่มา2ใบเลยนะองค์เทพพระขันธกุมารและองค์พระพิฆเนศปางราชาโชคดูสิเนี่ยสองพลังงานนะคะไพ่สองใบนี้ดีมากนะ กำลังบอกว่า ในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยหยิบจับสิ่งใดก็ตามมีเกณฑ์การประสบความสำเร็จทำสิ่งใดก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะมีไพ่ใหญ่สองใบเนี่ยมาผลักดันมาสนับสนุนตัวคุณเลยทีเดียว ไพ่องค์เทพพระขันธกุมารก็บอกเลยว่าธุรกิจหน้าที่การงานของชาวลัคนาราศีมีนนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จค่ะอยู่จุดไหนมุมไหนของโลกใบนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะตามประวัติของไพ่แล้วองค์เทพพระขันธกุมารเนี่ยท่านไปอยู่จุดไหนอยู่ส่วนไหนนะคะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะนะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะดังตัวคุณเช่นกันนะคะการบริหารจัดการการดำเนินการคุณสามารถบริหารจัดการดำเนินการได้อย่างเป็นระบบเป็นระเบียบได้เป็นไปตามลำดับขั้นตอนนะคะของชาวลัคนาราศีมีนตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการได้ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z นะคะนะโอ้โหดวงดีมากๆเลยทีเดียวอย่าลืมนะคะอยู่กับจิตอยู่กับใจ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้อันนี้ต้องฝึกนิดนึงนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าจะมีผลกับตัวคุณทำให้ตัวคุณเองสามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆได้ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ได้อย่างราบรื่น นะโดยปราศจากความลังเลและความสงสัย มั่นจิตมั่นใจในองค์ความรู้มั่นจิตมั่นใจในตัวของคุณนะคะหากต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องต่างๆนำตัวคุณเองเข้าไปใกล้ชิดกับโค้ชครูครูบาอาจารย์ค่ะนะแล้วนำมาประยุกต์นำมาพัฒนามาต่อยอดนำมาปรับปรุงในเรื่องราวต่างๆที่ชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยต้องการสรรสร้างและลงมือทำค่ะนะคะต่อมานะพระรามกับนางสีดาโอ้โหไพ่ใบนี้ดีเขาบอกว่า ความรักนะความรักเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องใส่หัวใจรักใส่ความรัก ลงไปในสิ่งนั้น นะคะนำองค์ความรู้นำความสามารถต่างๆเนี่ยมาสรรสร้างสิ่งเหล่านั้นให้เขาเกิดขึ้นเนี่ยเป็นรูปธรรมนะคะทำด้วยความรักค่ะ พอมันเป็นประโยชน์มันใช้งานได้ดีใช้งานได้จริงแล้วสังเคราะห์แล้ววิเคราะห์แล้วเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้นะคะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเหล่านี้ท่านผู้ชมคะไปยังทุกๆคนค่ะ นะแบ่งปันให้เขาไปเลยค่ะแบ่งปันไปด้วยความรักนะคะโอ้โหดีมากเลยไพ่ใบนี้สวยนะคะท่านผู้ชมพระรามกับนางสีดา ต่อมานะคะ ได้พญายมราชค่ะการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วนะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพูดดีคิดดีทำดีค่ะเห็นไหมคะไพ่พญายมราชมาเลยเห็นไหมนะท่านผู้ชม แล้วก็การทำความดีเนี่ยนะคะการทำดีได้ดีการทำชั่วได้ชั่วเนี่ยมันเป็นกฎกฎหนึ่งของ the law attraction กฎของพลังงานดึงดูดนั่นเองปลูกอะไรได้อย่างนั้นท่านผู้ชมนะคะนะ ไพ่ก็สรุปมาสวยเลยนะเนี่ยให้กับชาวลัคนาราศีมีนอย่าลืมนะคะ ให้ตัวคุณเองรีบกลับมาอยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้าก็รู้ลมหายใจออกก็รู้นะคะฝึกการเจริญสติค่ะฝึกนั่งสมาธิค่ะเวลาจิตใจของเรามันมีความสงบมีความเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจแล้วมีความสุขช่วยให้ตัวเราเองเนี่ยคิดออกว่าเราเนี่ยทำสิ่งใดแล้วถึงจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ทำให้เราคิดออกว่าเราทำอย่างไรแล้วจะสามารถดำเนินการได้ตั้งแต่ข้อ A ไปจนถึงข้อ Z ทำให้เรานึกออกว่าเราทำแล้วเนี่ยเป็นประโยชน์กับตัวเราเป็นประโยชน์กับบุคคลต่างๆในวงสังคมในชาติและทุกๆคนบนโลกใบนี้ แบ่งปันออกไปและเดี๋ยวเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเขาก็ย้อนกลับสะท้อนกลับมาตัวเรานะคะชาวลัคนาราศีมีนนะไพ่สวยงามมากนะเนี่ยไพ่ใบสรุปเนี่ยเป็นไพ่พญายมราชนะคะโอ้โหดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยดีเลิศมากๆเลยทีเดียวนะคะ ท่านผู้ชมคะเมื่อรับชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยดีดีอย่างนี้อยู่แล้วนะคะให้ท่านผู้ชมนะคะคอยเปิดบทสวดมนต์นะคะหรือตัวคุณเองอาจจะสวดมนต์ก็ได้นะคะในบทสวดมนต์ที่ตัวคุณชอบเช่นพระคาถาเงินล้านนะ สวดทุกวันเปิดเบาๆคุณสามารถเข้าไปเปิดในช่อง YouTube ก็ได้นะคะเปิดพระคาถาเงินล้าน หรือคุณอาจจะเปิดบทสวดมนต์พระคาถาชินบัญชรนะหรืออาจจะเปิดบทสวดมนต์พระคาถาอิติปิโส เกินอายุตัวคุณเองใน1ปีเช่นคุณอายุ20ปีใช่ไหมคะคุณก็สวดไปเลยค่ะ21จบหรือคุณอาจจะสวดบทสวดมนต์องค์พระแม่กวนอิมนะคะหรืออาจจะเปิดบทสวดมนต์องค์เทพฮินดูนะตามที่จิตของคุณถูกจริตเลยทีเดียวค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะเพราะว่าการปฏิบัติแบบนี้นะหรือการเปิดบทสวดมนต์เบาๆฟังหรืออาจจะเปิดบทเพลงบรรเลงเบาๆของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสี การปฏิบัติแบบนี้ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเบิกบานใจมีความอิ่มเอมใจและมีความสุขแล้วทำให้ตัวเราเองเนี่ยนึกออกว่าเอ๊ะฉันทำอย่างไรนะทำเรื่องอะไรดีนะให้เกิดเป็นประโยชน์กับตัวฉันสร้างสรรค์สิ่งใดให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างรวดเร็วและชัดเจนคุณปรารถนาสิ่งใดคุณต้องการสิ่งใดมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณนะคะอย่างแน่นอนชาวลัคนาราศีมีนเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลยนะคะนะมีผู้ที่เขาปฏิบัติธรรมลงมือทำและประสบความสำเร็จขึ้นมาแล้วจริงๆเยอะแยะมากมายบนโลกใบนี้คุณสามารถไป search ค้นหาได้ทางช่อง YouTube นะคะท่านผู้ชม และอาจารย์เบยิปซีคลายใจก็ได้พยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนจบลงแล้วค่ะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวเยอรมนีอเมริกาไอซ์แลนด์นอร์เวย์ออสเตรียออสเตรเลียรัสเซียจีนฮ่องกง Korea ลาวกัมพูชาเวียดนามพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยและพี่น้องคนไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจกันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกดขอบคุณกด Super Thanks ให้กับอาจารย์เบยิปซีคลายใจค่ะ ก่อนจากกันอาจารย์เบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกท่านทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่นและกลับมาพบกับคลิปดีๆของอาจารย์เบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ